เอาฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม BLEACH เทพมรณะชั่วนิรันดร์นะครับก็มีน้องๆหลายคนนะบอกพี่โอ้โหช่วงนี้ลงแต่เกมอื่นนะครับอย่าลืมเกม BLEACH สิอ่ะวันนี้ก็จัดมาให้สักหน่อยนะครับเพราะว่ามีตัวใหม่เข้ามาพอดีนะครับแล้วก็บวกกับช่วง กิจกรรมวาเลนไทน์ด้วยนะครับนี่เดี๋ยวเช็คอินย้อนหลังก่อนนะครับ โอเคได้ของแล้วฮะกิจกรรมวาเลนไทน์เนี่ยก็จะมีเป็นตัวเนี่ยครับโยรุอิจินะครับเป็นร่างถือกล่องของขวัญนะครับก็เดี๋ยวไว้มาลองเล่นให้ดูนะเดี๋ยวไปดูตัวหลักก่อนละกันนะครับสำหรับซันเงสึนะฮะที่เข้ามาวันนี้เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าเป็นหนึ่งตัวนะครับที่เน้นทางสาย damage เป็นหลักนะครับแบบโหดมากๆนะครับนี่อ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูฮะนี่ครับเป็นสาย soul มังกรฟ้านะครับสาย attack เพิ่มเติม skill ทั่วไปเนี่ยของซันเงสึนะครับสำหรับ skill combo เนี่ยก็จะเป็นการตีรายเดี่ยวนะครับแต่ว่าจะทำการมองข้าม def นะครับหรือว่าเกราะป้องกันเป้าหมายนะครับ 60% ทำให้เป้าหมายที่โดนโจมตีเนี่ยติดผลเลือดไหลอีกด้วย2รอบนะครับแล้วก็มีโอกาสนะครับที่ทำให้ติด stun อีกด้วยนะครับผมนี่แค่ skill combo ธรรมดานะครับก็มีโอกาสติด stun ได้ด้วยนะฮะส่วน skill ที่2นะครับ skill ที่2เนี่ยจะเป็นการสร้าง damage ใส่ศัตรูทั้งหมดทำ damage เพิ่มเติมนะครับเท่ากับ 60% ใส่เป้าหมายที่ไม่สามารถเคลื่อนที่ได้นะครับแล้วก็ทำ damage เพิ่มเติมนะครับใส่เป้าหมายที่มี HP ต่ำกว่า 70% แล้วก็ถ้าเกิดว่าโจมตีเสร็จสิ้นแล้วนะครับเป้าหมายมี HP ต่ำกว่า 50% เนี่ยจะทำ damage เพิ่มเติมอีก 30% นะครับอันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างสุดยอดเลยนะครับเป็นเกี่ยวกับ damage ล้วนๆตีจัดจ่าหนักๆเลยนะครับส่วน skill passive ของซันเงสึเนี่ย เมื่อซันเงสึโจมตีฝ่ายศัตรูนะครับทุกตัวที่ติดสถานะไม่สามารถเคลื่อนที่ได้เนี่ยหรือว่าเคลื่อนไหวได้นะครับ จะเพิ่มอัตราคีนะครับของซันเงสึหลังปล่อย ulti แล้วนะครับถ้าเกิดเป้าหมายเนี่ยมี HP เหลือต่ำกว่า 40% เนี่ยฝ่ายพันธมิตรทั้งหมดของเราเนี่ยจะเพิ่มอัตรา damage อีก 15% นะครับโอ้โหก็เรียกได้ว่าเป็นทั้งตัว damage และตัว buff อ้อมๆเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับซันเงสึตัวนี้นะฮะส่วนค่าพัฒนาการเนี่ยโอ้โหค่อนข้างเยอะนะครับตัวเชื่อมเยอะมากๆนะครับก็จะมีซันเงสึร่างแรกนะครับอิจิโกะขาวพ่ออิจิโกะนะครับแล้วก็อิจิโกะร่างนี้นะครับนี่แล้วก็อันที่2นะครับเพิ่ม Attack 15% นะฮะก็จะมีอิจิโกะขาวมีซันเงสึร่างแรกนะครับ แล้วก็โอเคปกตินะก็ประมาณนี้นะก็ถือว่าใช้ค่อนข้างหลายตัวนะครับเดี๋ยวเราไปดู skill คร่าวๆของเจ้าตัวซันเงสึสักนิดนึงก่อนดีกว่านะครับก่อนเราจะไปทำการสุ่มกันนะเดี๋ยวเรามาดูที่ skill ulti กันก่อนดีกว่านะครับผมจะกดเลยนะ ปึ๊บ นี่ครับโอ้โหนี่ดูท่า ulti อย่างเท่นะครับ สายน้ำไม่หลับไหลนะครับนึกว่าสกิสเมะนะครับดูการโจมตีธรรมดาบ้างนะครับปึ๊บที่ไม่ติด combo นะครับเปี้ยง เดี๋ยวรอดู skill combo อีกทีนึงนะครับว่าจะติดเลือดไหลหรือว่ามีติด stun อะไรบ้างยังไงบ้างนะฮะดูนะครับทุกคน ปึ๊บเผลอๆตายก่อนด้วยผมว่าละไม่รอดนะฮะ <laughs> อดดูเลยนะไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราไปลองสุ่มกันสักนิดนึงดีกว่าแล้วเดี๋ยวผมจะพาไปดูโยโรอิจินะครับร่างพิเศษวันวาเลนไทน์สักนิดนึงนะฮะก่อนจากกันก็ใส่ ulti อีกสักหนึ่งรอบครับไปเยี่ยงโอเคมาเดี๋ยวเราทำการสุ่มเก็บไว้สักนิดนึงนะครับเพราะว่าผมบอกไว้แล้วนะครับว่า ผมจะทำการสุ่มให้หมดทุกตู้นะครับเก็บไว้เป็นคอลเลกชันนะครับไม่เน้นเล่นแต่เน้นเก็บนะฮะ <laughs> ไปครับทีที่20ครับทุกตัวเนี่ยต้องสุ่ม50 ครั้งนะครับถึงจะได้1ตัวละครนะฮะ30 ครั้งครับปึ๊บ ผมก็จะเก็บตั๋วไปเรื่อยๆนะครับเก็บเพชรเก็บนู่นเก็บนี่ไปเรื่อยๆนะครับเพื่อที่เราจะได้สุ่มพอนะ เท่าไหร่แล้วเนี่ยถึง50ยังผมลืมนับเลยเมื่อกี้ อันนี้น่าจะ40หรือเปล่าเดี๋ยวผมออกไปดูแป๊บนึงนะฮะ โอเค40ทีอยู่นะครับเดี๋ยวกดรับเศษไปด้วยเลยละกันทีสุดท้ายครับต้องใช้เพชรนะแต่ว่าเพชรผมไม่พอนะเพราะฉะนั้นผมจะไปเบิกที่ธนาคารกลางก่อนนะฮะนี่เลยครับผมมีธนาคารกลางอยู่นะครับโอ้โหกี่เพชรเนี่ยกี่หมื่นเพชรเนี่ยเยอะอยู่นะฮะเหลืออีกเยอะครับไม่ต้องกลัว ผมฝากไว้เยอะนะครับโอเคสุ่มเลยครับ 1,000 เพชร เรียบร้อยครับโอ้ได้เทสไซมาด้วยนะครับเทสไซนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่โหดมากๆนะครับมีสะท้อน damage ด้วยนะครับในตอนแรกๆเนี่ยใครปั้นเทสไซเป็นนะโอ้โหบอกเลยฮะสู้ยากมากๆนะฮะสำหรับเทสไซตัวนี้เนี่ยผมได้มาแล้วปึ๊บผสมเลยครับไปยังนี่โอ้โหเทจัดครับเปิดใช้โอ้โหผมนี่เต็มอัตราเลยนะโอเคครับได้มาแล้ว ต่อไปเนี่ยเรามาดูที่กิจกรรมวาเลนไทน์นะครับย้อนกลับมาสักนิดนึงนะครับเขาก็จะมีในรูปของทัวร์นาเมนต์นะครับที่ให้เรามาทำการต่อสู้นะครับแล้วก็จะได้ของรางวัลนะครับที่เอาไว้ใช้แลกหรือว่าใช้สุ่มนะครับนี่มันจะมีพวกเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นช็อกโกแลตหรืออะไรสักอย่างนะครับที่สามารถเข้ามาแลกได้นะครับในกล่องนี้เนี่ยก็จะมีพวกอุปกรณ์ปลุกตื่นนะครับของโยรุอิจิเนี่ยครับมีแพ็คเลือกอาวุธ UR นะครับแพ็คเลือกอาวุธ SSR แล้วก็ของต่างๆมากมายนะอุ้ยนี่มีให้แลกเนลด้วยนะครับแล้วก็กิมจอนะครับถือว่าใช้ได้นี่พวกตัวละครจากวันคริสต์มาสนะครับก็มีเหมือนกันนะครับนี่สามารถเข้ามาแลกได้เลยแล้วก็มีโปรโมชั่นการเติมนะครับซึ่งเดี๋ยวผมพาไปดูหน่อยละกันว่าโยรุอิจิร่างนี้เนี่ยมันทำอะไรได้บ้างนี่ครับอันนี้เนี่ยก็จะเป็นโซหงแดงนะครับเป็นสาย attack ทั้งทีม ลุดหน้าตีแถวหน้านะครับมาดูที่ skill กันสักนิดนึงละกันเป็นการสร้าง damage รายเดี่ยวนะครับหากเป้าหมายที่โจมตีเนี่ยไม่มีผลจ้องมองติดตัวนะครับการโจมตีครั้งนี้มองข้าม def ของเป้าหมาย 50% หากเป้าหมายมีผลจ้องมองนะครับติดตัวจะทำการฟื้นฟูให้ตัวเองนะครับเพิ่มเติมไอ้เป้าหมายไอสถานะจ้องมองเนี่ยคืออะไรเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะฮะนี่ส่วน ulti นะครับจะเป็นการทำ damage ใส่ศัตรูทั้งทีมนะครับแล้วก็ระหว่าง ulti เนี่ยเป้าหมายที่มีผลจ้องมองนะครับจะทำการลดอัตราต้านคี 20% เมื่อ ulti แล้วนะครับติดคิจะสร้าง damage เพิ่มเติมใส่ศัตรูแถวหน้าอีกด้วยนะครับส่วน passive นะ passive หลักเนี่ยโยรุอิจินะครับอัตราคิและอัตรา damage เพิ่มขึ้นนะครับเมื่อเริ่มการต่อสู้จะเพิ่มผลจ้องมองให้กับ unit ฝ่ายศัตรูที่มี HP สูงที่สุด 1 ชั้น ทุกครั้งที่ใช้ skill ย่อยหรือโจมตีทั่วไปนะครับจะทำการเพิ่มผลจ้องมองให้กับเป้าหมายและ unit ที่อยู่ในแถวเดียวกัน 1 ชั้นนะครับไม่สามารถลบล้างได้เมื่อตัวโยรุอิจิหรือว่าตัวเราเองเนี่ย HP ลดลงนะครับต่ำกว่า 40% เป็นครั้งแรกแนวรบฝ่ายศัตรูที่มี unit สถานะจ้องมองนะครับทุกๆ 1 ตัวเนี่ยจะฟื้นฟู HP ให้กับโยรุอิจิเนี่ยเท่ากับ 8% นะครับของค่า HP สูงสุดโอ้โหก็ถือว่าเป็นทั้ง damage นะครับแล้วก็เป็นทั้งตัว heal ของตัวเองเนี่ยในตัวเดียวกันได้เลยนะครับแทบไม่ต้องไปพึ่งพาใครเลยนะฮะแต่ถ้าเมื่อผลนะครับที่ทำการ ulti เสร็จนะครับหรือว่าตัวเองตายจะทำการลบล้างผลจ้องมองนะครับที่ฝ่ายศัตรูมีทั้งหมดนะครับอันนี้ก็เป็นการแก้โยรุอิจิอย่างหนึ่งนะครับและเมื่อโยรุอิจินะครับอยู่ในจุดป้องกันนะครับสถานะจ้องมองเนี่ยจะไม่ทำงานนะครับก็ประมาณนี้สถานะจ้องมองก็เหมือนเป็นสถานะหนึ่งนะครับที่ทำให้โยรุอิจิเนี่ยมีประสิทธิภาพในการใช้ skill combo นะครับแล้วก็ ulti เนี่ยเพิ่มขึ้นนั่นเองก็ไม่ได้มีเป็นข้อมูลแตกย่อยออกมาให้เห็นได้ชัดเจนอะไรขนาดนั้นนะครับก็ประมาณนี้สำหรับโยรุอิจินะครับเดี๋ยวลองไปทดลองเล่นกันดูสักนิดนึงนะครับว่า skill จะเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับโยรุอิจิไม่โห อย่างเท่เลยนะครับโอ้ถือกล่องนะครับไปไหนมานี่เห็นไหมสถานะจ้องมองนะครับจะเป็นรูปเหมือนเป้านะครับแล้วก็มีรูปหัวใจสีชมพูอยู่ตรงนี้นะครับนี่ แถวหน้านะครับโอเคผมเริ่มเข้าใจละเดี๋ยวลองใส่ skill กันดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะปึ๊บ ulti ครับ นี่โอ้โหปึ๊บตบโอ้โหไม่ได้ตบครับถีบ skill นี้เนี่ยจะคล้ายๆของตัว เป้าวัวนมนะครับที่ตีวอลเลย์บอลนะครับร่างวอลเลย์บอลนั่นแหละแต่นี้ใช้ถีบกล่องเอานะครับก็ skill จะคล้ายๆกันเลยแหละไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับส่วน skill combo นี่ปึ้งโอ้โหจะใช้เท้าเป็นหลักนะครับเพราะว่ามือเนี่ยถือกล่องเอาไว้ไม่สามารถใช้ได้ <laughs> skill ก็มีประมาณนี้นะครับก็สำหรับตัวซันเงสึนะครับและโยรุอิจิที่เข้ามาใหม่นะครับสำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ